สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการรอบรั้วราชภัฏนะครับพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางโฮมเคเบิลทีวีแห่งนี้นะครับเช่นเคยคุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมรายการย้อนหลังในอินเทอร์เน็ตนะครับได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยที่ www.udru.ac.th แล้วก็ที่เว็บไซต์ของบริษัทโฮมนะครับที่ www.homecable.co.th นะครับคุณผู้ชมครับรายการรอบรั้วราชภัฏสัปดาห์นี้นะครับจะนำคุณผู้ชมไปรู้จักกับสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับซึ่งวันนี้ ท่านประธานคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีคือท่านอาจารย์สุพจน์สกุลแก้วนะครับท่านจะมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังว่าการจัดตั้งสหกรณ์รวมไปถึงสหกรณ์จริงๆนั้นมันคืออะไรและในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับท่านอาจารย์สุพจน์จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าหลักการออมที่จะทำให้เรานั้นมีเงินออมรวมไปถึงอยู่ได้ในสังคมอย่างสบายนั้นจะต้องทำอย่างไรนะครับตอนนี้ท่านอาจารย์สุพจน์สกุลแก้วก็นั่งอยู่กับผมตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติรายการรอบรั้วราชภัฏในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมครับท่านอาจารย์สุพจน์นั้นอยู่ที่สาขาวิชาการเงินคณะวิทยาการจัดการซึ่งตอนนี้ท่านรักษาการประธานสาขาอยู่นะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็น ที่ผ่านมานั้นท่านอาจารย์สุพจน์นั้นก็เป็นผู้บริหารของคณะซึ่งได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์และนำประสบการณ์และความรู้ตรงนั้นมาถ่ายทอดให้กับนักศึกษาของเรานะครับแต่มาวันนี้ท่านจะมาพูดถึงสหกรณ์ออมทรัพย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีรวมไปถึงสหกรณ์ต้องเรียนถามท่านอาจารย์นะครับคำว่าสหกรณ์หลายท่านก็คงคุ้นกับคำนี้จริงๆอาจารย์ครับมันคืออะไรฮะ
สำหรับคำว่าสหกรณ์เนี่ยต้องกล่าวถึงว่าสหกรณ์มีกี่ประเภทก่อนนะครับ
ครับ
ว่า สหกรณ์เนี่ยนะครับมันมีสหกรณ์การเกษตรสหกรณ์ประมงนิคมสหกรณ์ออมทรัพย์เครดิตยูเนียนและสหกรณ์ร้านค้าและก็บริการเนี่ยนะครับสำหรับว่าคำว่าสหกรณ์ก็คือการรวมกลุ่ม
ครับ
คนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันมารวมกลุ่มกันเพื่อแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจซึ่งก็เกิดตั้งแต่
ครับ ครับ
สมัยประเทศอังกฤษเกิดมานานแล้วสหกรณ์รอดเดลไม่
ครับ
นะครับที่ประเทศอังกฤษแล้วก็มารวมกลุ่มกันเพื่อแก้ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจกันครับก็ประกอบไปด้วย7ประเภทที่ผมเล่าให้ฟังครับผม
ครับ ครับซึ่งแต่ละประเภทนั้นก็มีวัตถุประสงค์แตกต่างกันออกไปแต่หลักๆก็คือ
แตกต่างกัน
คนหนึ่งคนสองคนสิเนาะสองคนขึ้นไปมารวมกลุ่มเพื่อใช้ในการออมและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่
ครับผม ครับผม
ถ้าบอกว่าเศรษฐกิจเฉพาะกลุ่ม
เฉพาะกลุ่ม ครับ
นะไม่ได้เป็นพูดถึงภาพรวมของทั่วๆไป
ครับผม
ในส่วนของราชภัฏเราแหละครับเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์สหกรณ์ออมทรัพย์มีความเป็นมาอย่างไรฮะอาจารย์ฮะ
ก่อนที่จะถึงตรงนั้นเนี่ยขอเล่าของเรื่องของการรวมกลุ่มกันของสหกรณ์
ครับ อืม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 
เขาเรียกว่าจะมีต้องมีหนึ่งคุณค่าสหกรณ์
ครับ
นะครับคำว่าคุณค่าสหกรณ์ก็คือสหกรณ์นี้อยู่บนพื้นฐานแห่งคุณค่าของการช่วยเหลือตนเอง
อืมอืมอืมครับ
ความรับผิดชอบต่อตนเอง
ครับ
ความเป็นประชาธิปไตย
ครับ
ความเสมอภาคความเที่ยงธรรมความเป็นเอกภาพสมาชิกสหกรณ์เชื่อมั่นในคุณค่าจริยธรรมแห่งความสุจริต
อืมอืม
ความเปิดเผยความรับผิดชอบต่อสังคมและเอื้ออาทรผู้อื่นโดยสืบทอดประเพณีปฏิบัติของผู้ริเริ่มการสหกรณ์
อืมอืม
ซึ่งการรวมกลุ่มกันเนี่ยต้องมีหลักการสหกรณ์
ครับ
มี7 หลักการ
อืม ครับ
หลักการแรก1สมาชิกเปิดสมัครใจมาสมัครแล้วก็
อืม สมัครใจไม่ได้บังคับ
ไม่ได้บังคับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ในกลุ่มแล้วจะต้องบังคับให้เข้ากลุ่ม
สมัครใจมารวม ครับไม่ใช่นะครับสมัครใจกันมาแล้วก็เปิดกว้างอันที่2แน่นอนเรามีการประชุมคณะกรรมการทุกอย่าง
อืมอืมครับ ครับ อืมอืม ครับ
มีความน่าเชื่อถือเชื่อมั่นในคุณค่าสหกรณ์ก็คือดำเนินการโดยสหกรณ์โดยคณะกรรมการมาร่วมประชุมกัน
ครับ ครับ
เราก็จะมีประชุมทุกเดือนแล้วก็จะมีประชุมสามัญใหญ่ประจำปี
อืม ครับ
นะครับเพื่อให้สมาชิกได้รับรู้นั่นก็คือเป็นไปตามหลักประชาธิปไตย
ครับ
นะครับอันที่3ก็คือส่วนร่วมทางเศรษฐกิจของสมาชิกก็คือเอาเงินมารวมกัน
ครับ อืม
ในกลุ่ม
ถ้าภาษาทางการเงินก็คือการระดมทุน
การระดมทุน
อืมอืมครับ
นะครับร่วมหุ้นกันมาซื้อหุ้นกัน
ครับ
อันที่4ก็คือปกครองตนเองเป็นอิสระนะครับอันที่ 5ก็ต้องมีการส่งเสริมฝึกอบรมสารสนเทศ
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีความร่วมมือกับสหกรณ์อย่างอื่นนะครับสุดท้ายก็เอื้ออาทรต่อชุมชนนี่คือ7หลักการสหกรณ์
อืม ครับ
นะครับซึ่ง อุดมการณ์เขาก็บอกว่าสำหรับอุดมการณ์สหกรณ์ก็คือความเชื่อร่วมกันว่าการช่วยเหลือตนเอง
อืม ครับ
เหมือน สุภาษิต พุทธศาสนาบอกอัตตาหิอัตโนนาโถ
ครับ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักการสหกรณ์ซึ่งจะนำไปสู่การกินดีอยู่ดีมีความเป็นธรรมและสันติสุขในสังคมนะครับโดยใช้วิธีการสหกรณ์ก็คือนำหลักการสหกรณ์มาประยุกต์ใช้
อืม อืม อืมอืม ครับ
ในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจสังคมเพื่อประโยชน์ของมวลสมาชิกชุมชนโดยไม่ละเลยหลักการธุรกิจที่ดีจึงเป็นที่มาของ
ครับ อืม
ผู้บริหารที่จะได้จัดตั้
ครับ อืม
งสหกรณ์ผู้บริหารมีคณะผู้ก่อตั้ง
ครับ
ตั้งแต่ท่านอธิการท่านรองอธิการแล้วก็ประธานสาขา
อืม ครับ
นะครับแล้วก็คณบดีใน หน่วยงานต่างๆมาร่วมกันจัดตั้งเพื่อสร้างเป็นสวัสดิการให้กับหมู่มวลสมาชิกในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีของเราครับผม
ครับ ครับก่อนไป ที่คำถามถึงประวัติแล้วก็ความเป็นมาของสหกรณ์ราชภัฏอุดรธานี ผมถามอาจารย์นิดนึง สหกรณ์มีกฎหมายครอบคลุม มีกฎหมายในการดูแลอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับมีกฎระเบียบมีกฎหมาย
อืม
ซึ่งสมาชิกต่างๆ ก็ร่วมกันสร้างกฎหมาย โดยมีกรมส่งเสริมสหกรณ์และก็กรมตรวจสหกรณ์เขาคอยตรวจสอบเราทุกขั้นตอนครับผม
อืม ครับ ผมถามเล่นๆนะอาจารย์ มันเหมือนแชร์ไหมฮะ
เหมือนแชร์ไหม คำถามยากนะ
<laughs> คำถามยาก
มีกฎหมายแชร์ไม่มีกฎหมายไม่มีความน่าเชื่อถือก็เหมือน
พูดง่ายๆก็คือแชร์เป็นผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายก็เหมือนเราเล่น
อืม
future
ครับ
กับเล่น forward นั่นแหละ
อืมอืมครับ
นะ future นี่มันจะมีระเบียบรูปแบบแบบแผนคำว่า
ครับ
future หมายถึงการซื้อ สินค้าล่วงหน้า หรือตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าหรือการเล่นทองคำล่วงหน้าต่างๆพวกนี้
อืมอืมอืมครับครับ ครับ
ถ้าเป็นคำว่า future เนี่ยก็คือมีระเบียบแบบแผน
อืมอืม
ซึ่งกลับเข้ามาสู่สหกรณ์ระหว่างแชร์กับสหกรณ์ก็คือสหกรณ์เนี่ยจะมีอุดมการณ์มีอะไรที่ผมเล่าให้ฟัง 7-8 ตัวตะกี้เนี่ยแชร์คนละอย่างกันคือ
อืม อืมอืม แต่แชร์ไม่ใช่ แชร์ไม่ใช่ ก็คือเอาเงินมารวมกัน
อาศัยอันนั้นแชร์ก็คืออาศัยความเชื่อถือกันจริงๆ
อืม
ดีไม่ดีเท้าแชร์ก็หอบเงินหนี
อืม เออโอ้อันนี้คุณผู้ชม
นะครับ
คงเคยได้ยินข่าวประจำนะฮะเป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ตามสื่อต่างๆ
ครับครับ
ซึ่งมีการหอบ
ครับ
ใครนะเป็นเท้าแชร์หอบเงินหนี
สมัยก่อนก็มีแม่ชะม้อยทิพโสก็ติดคุกประมาณ1,000
โอ้แม่ชะมออืม
กว่าปีพอมันต่างกรรมต่างวาระ
อืม ครับ
หรือ แชร์คุณนกน้อยพวกนี้นะครับซึ่งโดนจับไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คงจะออกมาแล้วมั้ง
อืมอืม อืม ครับ
นะครับเพราะว่า
ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายครับ
แต่สหกรณ์ไม่ผิด
มีหลักการมีอุดมการณ์ร่วมกัน
อืมอืมแล้วมีกฎหมายในการดูแลอยู่ด้วย
นะครับมีกฎหมายรองรับครับครับผมเพราะนั้นท่านสมาชิกก็เชื่อมั่นนะครับที่ท่านสมาชิกจะนำเงินมาร่วมหุ้นร่วมทุนกับเรานะครับผม
ครับ อืม ครับ ครับผมไปที่มาของการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ราชภัฏอุดรธานีมีที่มายังไงฮะอาจารย์
ครับอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือ ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยก็เห็นในความสำคัญของตรงนี้นะครับเพื่อเป็นสวัสดิการที่ดีเพื่อเป็น
ครับ อืม ครับ
แหล่งในการสะสมเงินทุน
อืม
แหล่งในการออมเงิน
ครับ
รวมถึงเมื่อมีปัญหาก็
เอาเงินไปใช้ก่อน
มา กู้เงินไปใช้ก่อน
ไม่อยากพูดคำว่ากู้
<laughs> นำเงินไปใช้ก่อนได้แล้วก็มาผ่อนส่งที่หลังนั่นคือกู้เงินนั่นแหละนะครับ
<laughs> ครับ ครับ พูดง่ายๆก็คือการกู้เงินก็คือการช่วยเหลือสมาชิก
ครับผม ครับผมครับซึ่งสหกรณ์ของเราก็คืออยู่ในหนึ่งประเภทก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์
อืมอืม ครับ
นะครับออมทรัพย์แล้วก็เริ่มก่อตั้งเมื่อ52ครับเมื่อ 2552นะครับโดยบุคลากรต่างๆเพราะนั้นนะครับ
อืมอืม ครับ
ตอนนี้ก็มีสมาชิกตั้งเป็น ราชการนะครับเป็นพนักงานราชการเป็น
ครับ
แม่บ้านต่างๆนะครับที่
แม่บ้าน เป็นบุคลากร
อยู่ในสมาชิกเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยนั่นเอง
ครับ
ครับซึ่งตามหลักการก็คือ คนที่อยู่เป็นสมาชิกสหกรณ์หนึ่งเนี่ยห้ามไปเป็นสมาชิกสหกรณ์อื่นด้วยอันนี้เป็นหลักการ
โดยปกติแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ร่วมกันของสหกรณ์ ครับผม
สมมุติว่าถ้าข้าราชการเอายกตัวอย่างขออนุญาตไปที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครู อุดรธานี
ครับผม
นะหรือธรรมจักรอะไรก็แล้วแต่
ครับครับเฉพาะกลุ่ม
ถ้าเป็นสมาชิกตรงนั้น ก็ไม่ สมาชิกคนนั้นก็ไม่สามารถไปเป็นสมาชิกของสหกรณ์อื่นได้รวมไปถึงสหกรณ์ราชภัฏอุดรธานีของเราด้วย
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะฮะก็คงเป็นเนื่องมาจาก อาจจะมีหนี้เยอะเยอะนะพูดตรงๆนะคุณ <laughs> ก็คืออาจจะเป็นหนี้ตรงนี้แล้วเอาไปกู้หนี้ตรงนี้ไปปบตรงนั้นแต่ตรงนั้นมันนำมาซึ่ง นะการ
การ
หนี้สิน
หนี้สินก็คือเอา
หนี้เสียใช่ไหม
เงินอนาคตมาใช้เขาเรียกว่าเอาเงินอนาคตมาใช้ครับ
ครับ แต่กฎหมายอันนี้เป็นกฎหมายเลย หนึ่งสมาชิกต้องเป็นสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์นั้น
ครับ
อย่างเดียว ของเราใครที่เป็น แล้วจะเป็นที่อื่นไม่ได้
ถูกต้องครับ
เป็นที่อื่นมาเป็นของเราไม่ได้
ถูกต้องครับ
ครับอาจารย์นะสมาชิกปัจจุบันกรรมการก่อนฮะอาจารย์
สำหรับกรรมการของเรานะครับ
กรรมการปัจจุบันเนี่ย
กรรมการชุดปัจจุบันเป็นชุดที่5นะครับผมก็เป็นประธานกรรมการก็ประกอบไปด้วยอาจารย์ไพศาลต่างๆนานานะครับอาจารย์ปิยากรอาจารย์
ครับ ครับ กฤษดาอาจารย์บัณฑิต
กฤษดาอาจารย์บัณฑิตผศ.ดร.สุรัชนี
ครับ
นะครับและก็บุคลากรต่างๆ15ท่านซึ่งกรรมการชุดนี้เป็นชุดที่5ก็ได้รับการคัดเลือกเมื่อการประชุมสามัญใหญ่ประจำปีเมื่อวัน เดือนที่ผ่านมาครับผมก็เริ่มดำเนินการแล้วก็ในกรรมการชุดที่5เนี่ยทั้งหมด15คนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะแบ่งแยกย่อยเป็นกรรมการอำนวยการ ก็มีคณะอำนวยการเพื่อผมและก็ดร.ไพศาลอาจารย์
ครับ กฤษดาอาจารย์บัณฑิตอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรัชนีอันนี้เป็นทุกอย่างเลยนะเนี่ย
กฤษดาอาจารย์บัณฑิตและก็ สุรัชนีครับเป็น กรรมการอำนวยการท่านมาช่วยเหลือนะครับท่านช่วยเหลือนะครับแล้วก็พิจารณาเงินกู้ก็มีอยู่7ท่านนะครับอันนี้พิจารณาเงินกู้นะครับก็จะมีชุดเดิมแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็น
ครับ 7ท่าน ครับ ครับ
ครับก็เพิ่มมาอีก2 ท่านนะครับเจ้าที่คณะต่างๆเข้ามานะครับแล้วก็มี
เจ้าหน้าที่ที่คณะต่างๆครับ วันนี้มี PR
PR ด้วยนะครับเพื่อ
ครับ
คณะกรรมการชุดที่5จะทำงานในเชิงรุกมากขึ้นนะครับเชิงรุกมากขึ้นตอนนี้ก็จะมีการไปออกไป
ออกไปพบปะ นะ
แจกจ่ายนะครับอันนี้เราก็เพิ่งไป
ไปแจกจ่าย
แจกจ่ายเงินปันผลให้กับท่านผู้บริหารที่ท่านกรุณานะครับมาเป็นสมาชิกให้กับเรานะครับท่านอธิการและก็คณะแม่บ้านนะครับในรูปแบบต่างๆรวมถึงท่านที่ปรึกษาของเรานะครับท่านรองสุวิทย์นะครับเป็นที่ปรึกษา
ครับ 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 อาจารย์ รองสุวิทย์ เสร็จบันทึกเทปนี้แล้วผมก็จะไปรับเงินปันผลนะ
นะครับ ครับเนี่ยรับกับคนนี้เลยฮะรับกับคนนี้เลยนะครับคนนี้ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยอำนวยการอำนวยความช่วยเหลือ
เป็นเจ้าหน้าที่ ครับ ครับ
นะครับในเรื่องของงานบัญชีการเงินต่างๆเก่งเป็นคนที่เก่งมากครับคุณ
ครับ น้องบอม
น้องบอมเรียกน้องบอมนะครับ
เรียกแต่น้องบอม นะเดินไปจ่ายตลาดก็เรียกน้องบอมได้
ครับครับครับเรียกน้องบอมได้นะครับก็จะบ่ริการ
นะ ซึ งถามท่านอาจารย์เลยสมาชิกตอนนี้ก็คือเรามีสมาชิก
สมาชิกตอนนี้ก็คืออยู่ที่
ประมาณเท่าไหร่ฮะอาจารย์
250 คนนะครับเพิ่มขึ้นเยอะทีนี้เราวางแผนเป้าหมายไว้ว่าจะต้องเป็น
250 คน 800
เท่ากับบุคลากรของเราอะไร นะครับเพราะว่าบุคลากรก็มีปัญหาทางด้านในเศรษฐกิจลาออกไปบ้าง
800 อืม ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ลดหุ้นบ้างลดทุนบ้างลาออกไปส่วนใหญ่ก็มีปัญหาเพราะนั้นเนี่ยตามหลักการสหกรณ์จริงๆเนี่ยเราไม่อยากให้ปล่อยบุคลากรเหล่านั้นลาออกไป
ครับ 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 อืมอืม อืม
ตามหลักการสหกรณ์ก็คือต้องเข้าไปช่วยเหลือสมาชิกเพราะว่าถือเป็นสวัสดิการ
ครับ อืม ครับ
นะครับสหกรณ์อื่นๆที่เขามีเงินทุนสูงๆเนี่ยเขาขนาดที่ว่าไปจ่ายหนี้แทนสมาชิกแล้วก็มาปรับโครงสร้างหนี้เจรจาประนอมหนี้เพื่อให้สมาชิกเขาได้เป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยเราได้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ
อืม ครับ อืม ครับ
ช่วยเหลือกันไปครับผม
250คนตั้งเป้าในยุคของท่านอาจารย์สุพจน์นี่น่าจะประมาณเท่าไหร่ฮะ
ผมตั้งเป้าไว้ที่350คน
350 100คน
ครับ 350คน
ยากไหมอาจารย์
ยากพอดูเพราะว่า
<laughs> อืม
พยายามที่จะต้องหาสมาชิกตอนนี้เราก็มีกลยุทธ์ในด้านการหาสมาชิกว่าคณะกรรมการ15คนเนี่ย
อืม
ก็จะต้องไปหาสมาชิกเพิ่มนะครับคนละคน2คนเดือนละคน 2คนก็ยังดี
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งมันเปรียบเสมือนเก็บเงินไว้ใช้เพื่ออนาคต
อืม อย่าคิดว่ากู้อย่างเดียวเถอะใช่ไหมฮะสหกรณ์ออมทรัพย์ชื่อมันก็บอกแล้วว่าน่าจะในเรื่องของการออมซะ
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ถ้าเปรียบเทียบกับสหกรณ์ออมทรัพย์ที่อื่น สมาชิกของเขาโอ้เยอะมากเลยนะในกลุ่มของเรานะถึงแม้ว่าจะตัวเลขแค่นี้ อาจารย์สุพจน์มองว่ามันมีความท้าทายอะไรไหมฮะ
ความท้าทายก็คือแผนในอนาคตแน่นอนท้าทายก็คือทำงานเชิงลึก แล้วก็ให้กับสมาชิกหา
อืม
บุคลากรที่เข้ามาความท้าทายก็คือ1เงินทุน
อืม
เราต้องจัดหาเงินทุนเพิ่ม
มันเริ่มเยอะขึ้น อืม
ซึ่งท่านอธิการบดีก็มี
นโยบายให้ละ
นโยบายให้แล้วว่า
อืมอืม
น่าจะกู้เพิ่มนะเพื่อช่วยเหลือสมาชิกให้แล้วก็ความท้าทายที่2ก็คือคู่แข่งขัน
ครับ อืม
ทั้งข้างในของเราเองก็มีทั้งเงินโครงการสวัสดิการ
ครับ ครับ
และก็เงินที่เป็นสวัสดิการของคนงานต่างๆเนี่ย
อืม
นะครับมีให้กู้ซึ่งดอกมันก็ถูกกว่า
อืม
นะครับของเราดอกประมาณ
อืมอืม
6.5% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เกิดเป็นความท้าทายที่ว่าเราจะต้องมีการบริหารซึ่งตอนนี้คณะกรรมการอำนวยการทั้ง 4-5 คนเนี่ยก็พยายามที่จะวางแผนการเงินเพื่อ
ครับ
ให้แผนเราบรรลุรุ่ล่วงก็คือ1ในเรื่องเพิ่มทุน
ครับ
2เพิ่มสมาชิก
ครับ
ให้เยอะที่สุด
ครับ
ท่านที่ปรึกษาดำริว่าน่าจะถ้า500 คนขึ้นเนี่ยสบายเลย
อืม
เพราะว่าบุคลากรในราชภัฏเรา800กว่าคน
อืม
นะครับแต่ว่าก็มีจุดอับอย่างหนึ่งก็คือเป็นสหกรณ์ที่อื่นและไม่สามารถเป็นสหกรณ์ที่เราได้เพราะฉะนั้นเราก็เป็นข้าราชการครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงขอเชิญชวนท่าน
ครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นข้าราชการ อืมอืม อืม
พนักงานมหาวิทยาลัยท่านพนักงานราชการท่านบุคลากรในระดับต่างๆนะครับมาสมัครนะครับมาสมัครเพื่อมันเป็นความภาคภูมิใจ
ครับ ครับ อืม ครับ
มันเป็นศักดิ์ศรี
อืม
และก็เป็นสวัสดิการที่มหาลัยมอบให้
ครับ
นะครับมันเป็นความภาคภูมิใจยังไงเรา มีสหกรณ์ออมทรัพย์เป็นของตนเอง
อืมอืม
นะครับ อันที่สองก็คือมีศักดิ์ศรีก็คือเราไม่ใช่สมาชิกสมทบ
ครับ
เราเป็นสมาชิกสามัญ
ครับ
นะครับที่สามารถกู้ได้ท
อืมี่อืม
สามารถ เพิ่มทุนได้ที่สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง
ครับ
ครับและก็ได้รับบริการจากเราได้เต็มที่
อันนี้เฉพาะสำหรับคนข้างใน
เพราะฉะนั้น
แล้วคนข้างนอกล่ะครับอาจารย์มี
คนข้างนอกก็จะมีสมาชิกสมทบ
อืมอืม
นะครับในรูปแบบของการออม
ครับครับ
นะครับก็สามารถอนาคตก็จะสามารถกู้ได้
ครับ
ครับผม
ไปฝากที่อื่นมาแล้วก็ยังเหลือแหล่ง ที่จะออมทรัพย์ในแหล่งนี้ก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์ราชภัฏอุดรธานีก็สามารถที่จะเข้ามา
ใช่ ถูกต้องครับ
เปิดโอกาส
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายคุณผู้ชมเป้าหมายเรื่องของการหาสมาชิกเนี่ยเป็นความท้าทายของท่านประธานคนใหม่ วาระกี่ปีฮะอาจารย์
1 ปีครับ
1 ปี
1 ปี
มันน้อยไหมฮะ ในความคิดของอาจารย์
จะว่าน้อยก็น้อยยังทำอะไรไม่เต็มที่นะครับก็แล้วแต่กฎหมายของเราร่างไว้อย่างนั้นว่าประธานกรรมการคราวละ1ปี
<laughs> ครับ 1ปีแต่สามารถอยู่อีก1วาระ
ได้อีก1วาระครับ
อีก1วาระ
ครับผมครับผม
เพราะนั้นก็สมาชิก500คนครับคุณผู้ชมที่ได้อาจารย์สุพจน์ตั้งเป้าตามเป้าหมายของนาดำริของท่าน
ขอบคุณ
ที่ปรึกษาก็คือท่านอาจารย์ดร.สุวิทย์นามหาจักรรองอธิการบดีนะครับซึ่งท่านเคยเป็นนะประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีในยุคเริ่มแรกนะครับเมื่อ5ปีที่แล้ว
ท่านที่ปรึกษานะครับท่าน ครับ ครับผม
ต้องเรียนถามท่านอาจารย์สุพจน์ต่อนะฮะว่า5ปีผ่านมาแล้ว ไอ้ที่เราว่ากันมาทั้งหมดเนี่ยผลการดำเนินงานเป็นไงฮะอาจารย์
กำไรในปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ
ก็คือ 200,000 กว่าบาท 282,000 กว่าบาท
ครับ
นะครับทีนี้ในเงิน 200,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเรามีรายจ่ายน้อยมากท่านก็ทราบนะครับกรรมการแต่ละท่านมาประชุมไม่มีเบี้ยประชุม
ครับ ครับ
ไม่มี
ยังไม่มี
ยังไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะครับคือ
<laughs> เดี๋ยวกรรมการลาออก
มาทำด้
<laughs> ด้วยใจ
<laughs> วยใจมาทำด้วยใจจริงๆนะครับทั้งกรรมการทั้ง15ท่าน
ครับ ครับ
แล้วก็มหาลัยก็ support ก็สุดยอดมากนะครับเพราะว่าเราเป็นสหกรณ์เล็กๆเพิ่งเปิดดำเนินการมา5ปี
ครับ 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 ครับ
นะครับแล้วก็ต้องมีท่านสหกรณ์มาช่วยเหลือมาฟูมฟักเพื่ออยากให้ไปเพราะมันเป็นสวัสดิการของมหาวิทยาลัยนะครับซึ่ง
ครับ ครับครับ
การจัดสรรกำไรเนี่ยอยู่ดีๆเราจัดสรรไม่ได้ เราต้องมีมติในที่ประชุมใหญ่วิสามัญ
ครับ
ประชุมใหญ่สามัญประจำปีที่ผ่านมานะครับมันมีอยู่
ครับ
7-8 อย่างที่เราจะต้อง
คำหนึ่ง
คำนึงถึงที่เราจะต้องแบ่งปัน
ครับ
อันแรกก็คือทุนสำรอง ทุนสำรองนี่ก็คือป้องกัน สหกรณ์เราล้มหรือป้องกันเงินป้องกันต่างๆเป็นเงิน
ครับ
เสริมสภาพคล่องในรูปแบบต่างๆเรียกว่าทุนสำรองทุนรองลังนะครับเราก็แบ่งไป
ครับ ครับ
30,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ตามอุดมการณ์สหกรณ์ต้องมีความร่วมมือกับสหกรณ์อื่นก็คือค่าบำรุงสันนิบาตสหกรณ์
ครับ ครับ
10,000 นะครับแล้วก็เงินปันผล
ครับ
นะครับเงินปันผลปีนี้เราจ่าย 5% นะครับไม่ต่ำลงนะฮะเท่าเดิมนะครับเท่าเดิมนะครับแล้วก็ไม่ต่ำนะครับแล้วก็ใครที่กู้ยืม
ใช่ใช่ครับ ครับ
นะครับก็มีเงินเฉลี่ยคืนด้วยคิดจากดอกเบี้ยที่จ่ายนะครับ
ครับ
7% แล้วก็มีเงินโบนัสนะครับเงินทุนรักษาระดับอัตราเงินปันผลก็คือไม่ให้เงินปันผลต่ำกว่า 5% ถ้ามันต่ำกว่าเราต้องใช้ทุนตรงนี้ไป
ครับ
support รวมถึงทุน ศึกษาอบรมทุนสาธารณประโยชน์นะครับที่ตามหลักการตามกฎหมายของสหกรณ์ต้องแบ่งอย่างนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นจึงไม่เหมือนแชร์อย่างที่ท่านถาม
ครับ อืม อืมครับ ครับ
นะจึงไม่เหมือนนะครับมี
แชร์ใครเปียมาก็จ่ายไปตามนั้น
คณะกรรมการเป็น เปียมาก็จ่ายไปตามนั้นครับผม
อาศัยความเชื่อถือ
ครับผมอาศัยความเชื่อถือกันอาศัยบุคลากรบางครั้งบุคลากรในองค์กรก็ยังโกงกัน
อืม ครับ
หอบเงินหนีไปก็มีครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือการจัดสรรกำไรในรูปแบบนะครับซึ่งจะต้องผ่านกรรมการอย่างที่บอกครับผม
ครับ ถือว่า ครับเป็นตัวตั้งที่ ท้าทาย ที่ท่านอาจารย์สุพจน์ตั้งเป้าไว้อย่างต่ำ1 ปี หรืออีกวาระหนึ่งอีกปีที่2เอาให้2 ปีซะ
ขอบคุณครับท่าน
ท่านอาจารย์สุพจน์
ก็แล้วแต่คณะกรรมการแล้วแต่สมาชิกเขา
ครับ ผมสมาชิกสนับสนุนนะผมก็เป็นสมาชิกนะ
จะมอบเงิน ขอบคุณครับท่าน
<laughs> เอาล่ะต่อไปเป็นการตั้งเป้าที่น่าจะเป็นไปได้นะอาจารย์นะอาจารย์ตั้งเป้าไว้ต่ำเพราะนั้นงานของท่านอาจารย์ก็คือจะรักษาระดับตรงนี้
ครับ
แต่ไม่ใช่แน่ใช่ไหมฮะอาจารย์เพราะอาจารย์ต้องมีการตั้งเป้าที่เพิ่มขึ้น
ครับผม
ทีนี้อาจารย์ครับ ผมเรียนถามในฐานะที่ท่านอาจารย์สอนวิชาการเงินด้วย ในสภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับทั้งเรื่องของค่าเงินที่มันเพิ่มมากขึ้นแต่ไอ้เรื่องของ รายจ่ายก็เพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นหลักของการสหกรณ์หรือการออมทรัพย์เนี่ย เรามีแนวทางในการที่จะออมอย่างไรให้อยู่ ในสภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้ได้อย่างแบบ อย่างอยู่ได้อะครับอาจารย์ฮะ
เอาอย่างนี้ครับ เริ่มจากเศรษฐกิจพอเพียง
อืมอืม
นะครับ จะเห็นเวลาคุณไปอบรมเศรษฐกิจพอเพียงจะมีตุ่มน้ำ
ครับ
ตุ่มน้ำตุ่มหนึ่ง นะครับตุ่มน้ำก็
อืม
รั่วๆการรั่วๆก็คือการ
อืม
ใช้จ่าย
ครับ
นะครับใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะมีเงินมาออมได้เนี่ย
อืม
คุณจะอุดอันไหนก่อน
อืม
นะครับคุณจะไปเลือกหาน้ำมาเติมเรื่อยๆ
ครับ
หารายได้มาเติมเรื่อยๆมันก็ใช่ที่
น้ำนี่คือเงิน
น้ำนี่คือเงิน
คือรายได้ที่เข้ามา
ถูกต้องครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้น
รายจ่ายคือรอยรั่ว
รอยรั่วนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะอุดรูไหนก่อน
อืมอืม อืม
นะครับอุดรอยรั่วรูไหนก่อนเมื่อคุณอุดได้สำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ ใจอยู่ที่ใจว่าเราจะ
อืม
ระงับความอยากนั้นได้ไหมมันมีสองอย่างนะ
อืมอืม คือ
ความต้องการกับความจำเป็น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นความต้องการส่วนใหญ่จะสิ้นเปลืองไปแต่ความจำเป็นก็คือซื้อมาเพื่อความจำเป็นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
นะครับจากตรงเนี้ย
อืม
บอกได้ว่าตรงไหนคือความต้องการอันไหนคือความจำเป็น
ครับ ครับ
อาหารจำเป็นไหม
อาหารจะเป็น
ของใช้ในบ้านจำเป็นไหม
ของใช้ในบ้านจำเป็น ครับ
เหล้าบุหรี่จำเป็นไหม
อืมอันนี้ในมุมมองของผมไม่จำเป็น
ครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลือกอุดรูรั่วต่างๆซึ่งตามหลักการเนี่ยนะครับคุณจะมีเงินออมได้เนี่ยบางคนบอกว่ามา
ครับ อืมอืม
ผมไปเชิญมาเป็นสมาชิกสหกรณ์เนี่ย
ครับ
บอกไม่มีตังค์
อืม
ไม่มีเงินจะออม
อืม
ลำพังจะใช้ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณดูตุ่มน้ำตุ่มนี้แล้วเนี่ย
อืม <laughs> ครับ
นะครับคุณก็จะทราบว่าคุณ จะอุดรูไหนก่อน เพราะฉะนั้นการที่คุณจะทราบว่าคุณมีรายจ่ายอะไรคุณต้องจดบัญชี
อืม ครับ
จดบัญชีรับจ่าย
บัญชีครัวเรือน
บัญชีครัวเรือนต่างๆจดต้องจด
อืมอืม ครับ
คนไทยไม่ค่อยจดเป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบสงสัย
อืม
กลัวตัวเลขกลัวอะไรกลัวเห็นแล้วมันจะเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นต้องจด
อืมอืมครับ อืม
นะฮะต้องจดจดเสร็จก็มาตัดตัดตัวไหนที่ไม่จำเป็น
ครับ
ซึ่งเข้าสู่หลักการก็คือ 1. รู้หา
อืม
รู้เก็บรู้ใช้และ
อืม
รู้ขยายดอกผล
อืมจากข้างล่างขึ้นข้างบนใช่ไหมอาจารย์
นะครับ จากข้างล่างขึ้นบนจากวงข้างในครับจากแกนกลางก็คือ 1 ต้องรู้หาก่อนหารายได้รายได้จากไหนบ้าง
ครับ อืมอืม ครับ อืม
นะครับรายได้จากช่องทางจากพวกเราก็มีเงินเดือน
ครับ
เงินปันผลคอมมิชชั่นต่างๆนะครับ
ครับ ครับ อะไรนะครับคอร์รัปชัน
คอมมิชชั่นคอมมิชชั่นครับ
อ๋อคอมมิชชั่น <laughs> ขอให้อาจารย์หูผมหาเรื่องครับวันนี้
ถ้าคอร์รัปชันสงสัยหน้ากากขาว
<laughs> โอเคครับ
ครับคอร์รัป
อืม
คอมมิชชั่นครับคอมมิชชั่น
<laughs> คอมมิชชั่นนะคอมมิชชั่นนะเออ
เพราะฉะนั้นนะครับอันนั้นคือเงินเดือนโบนัสต่างๆนะครับ
ครับครับ
กำไรจากการค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวต่างๆและก็เงินปันผลดอกเบี้ย
ครับ ครับ
อันนี้พวกนี้เป็นช่องทางที่มาของการหารายได้
อืม หารายได้ครับรู้หา
นะครับ รู้หาแล้วก็
ครับ
นะครับสหกรณ์เราก็ส่งเสริมในการรู้เก็บ
อืมอืม
นะฮะต้องรู้จักเก็บเก็บออมเงินวันนี้ผมมี 2 เคล็ดลับ
คือ
1 แบบ-10
-10
หามาได้เท่าไหร่ให้หักไว้เป็นเงินออม 10%คือตามสมการของคนรวย
อืม ครับ
สมการของคนรวยก็คือเอารายได้ลบเงินออม
ไม่ใช่รายจ่าย
รายได้ลบเงินออมเลยครับ
อืม
กลายเป็นค่าใช้จ่าย
ครับ
แต่สมการของคนทั่วไปก็คือเอารายได้ลบรายจ่าย
อืม
ที่เหลือเป็นเงินออม ซึ่งไม่ใช่
อืมไม่ใช่ ต้องเอาเงินออมขึ้นมาก่อน
ต้องเอารายได้ลบเงินออมเลย
อืมอืม
นะครับ ก็จะกลายเป็นรายจ่ายที่เราควรจะจ่ายเพราะนั้น
อันนี้คือคนรวยคิดกัน
ครับ อันนี้คือคนรวยเขาคิด เพราะนั้นนี่คือออมแบบ-10 หรือถ้าออมแบบบวก10ฝั่งด้านนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็คือคุณใช้ไป100คุณต้องหามาเพิ่มอีก 10ครับ
อืม
คุณใช้ไป100หาเพิ่มอีก10อันนี้คือรู้เก็บ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้เก็บเสร็จปั๊บคุณก็สามารถนำเงินที่เหลือเนี่ย
ครับ
ไปลงทุนเพิ่ม จนเป็นตัวสุดท้ายก็คือรู้ขยายดอกผลนะครับ แล้วก็รู้ใช้
อืม ครับ
นะใช้ก็คือ ฉลาดซื้อ ฉลาดใช้ แล้วก็ฉลาดใช้ชีวิตนะครับซื้อของที่มีจำเป็น
อืม
need นะ
อืมอืม
need ภาษาอังกฤษถ้าเป็นภาษาไทยก็คือจำเป็นไม่ใช่ want นะ
อืมอืม
กับสนอง need กับสนอง want ต่างกันสนองความจำเป็น
อืมครับ
สนองความต้องการหรือความอยากต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราสนองความอยากบ่อยๆ มันก็จะเปลืองตังค์ก็จะเป็นคนจนไป
ไปห้าง อันนั้นไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้แต่ก่อนไปเราต้องจดบันทึกไว้ก่อนว่าเราจะไปซื้ออะไร
ปฏิเสธ ถูกต้องครับจดรายการ
อืมอืม
ซื้อ
อืมครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปกับภรรยาหรือไปกับแฟนเนี่ยเวลาเดินผ่านคำว่าเซลล์พยายามปิดตาด้วย เพราะผู้หญิง
โอ้มันยากนะอาจารย์นะมันยากไม่
ใกล้เคียงกับ
สำหรับผมเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงครับตัวผมเอง
อดทนกับคำว่าเซลล์ไม่ได้นะฮะเห็นคำว่าเซลล์แล้ววิ่งใส่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฉลาดซื้อตามความจำเป็นแล้วก็
ครับ อืมอืม ครับ
ไป ห้างสรรพสินค้าที่ตรงไหนมันถูกก็พยายามเปรียบเทียบนะครับ
ครับ ครับ อืมอืมครับ
อันนี้คือรู้ใช้
ครับ
รู้ขยายผลก็คือแน่นอนเนี่ยเอาเงินมาฝากกับสหกรณ์เราเห็นไหมเอาเงินมาทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยได้ตั้ง
อืมอืม อืมอืมอืม ครับ
5%
อืมอืมอืม
นะครับแถมถ้าท่านกู้ท่านได้ 7%
อืมครับ
นะครับ ถ้าเกิดท่านไม่เอามาแล้วท่านไปใส่ตุ่มฝังดินไว้โดนปวกเจาะเหมือนแม่บ้านจีนอะโดนปวกเจาะหลาย
ครับ อืม อืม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 
ล้านหยวนเลยนะฮะเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเงินมาขยายดอกผล
ครับ อืม
ถ้าไปฝากแบงก์สลึงเดียว
อืมร้อยละ 4อีกอัตราเงินเฟ้อ
ครับผม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้รับแล้วโอ้โหแพ้เงินเฟ้อแล้วครับเพราะฉะนั้นนี่คือรู้ขยายผลนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ครับผมเพราะนั้นก็มีอยู่4ตัว
เอาล่ะครับคุณผู้ชม ครับ
นะครับก็
รู้รู้หารู้ใช้รู้เก็บ
รู้หารู้เก็บ
รู้เก็บ
รู้ใช้แล้วก็รู้ขยายดอกผล
<laughs> ขนาดผมเรียงยังเรียงไม่ถูกเลย
ครับครับนี่ตามนี้เลยรู้หารู้เก็บรู้ใช้
เออเออ เออ รู้
รู้ขยายดอกผล
หาเก็บใช้ขยายผล
ครับผม
เอาครับคุณผู้ชมนะตอนนี้คุณผู้ชมก็ได้หลักการในการออมแล้วไปไหนมาไหนก็พูดถึง AEC ตลอดอาจารย์ผมไม่แน่ใจว่า AEC เนี่ยพอเข้ามาปี58เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนโครงสร้างของสหกรณ์หรือเปล่าครับอาจารย์ฮะ
31 ธันวาปี 58 จะเป็น AEC โครงสร้างสหกรณ์ก็
ครับ
ยังคงเดิม
อืม
นะครับแต่ก็จะปรับกลยุทธ์
อืม ครับ
ของการหาลูกค้า
ครับ
ปรับกลยุทธ์เพราะว่าทุกอย่างมันจะ ถาโถมเข้ามานะครับเราจะเป็นประเทศใหม่เป็นประเทศ
อืม
AEC เพราะฉะนั้นเนี่ยสหกรณ์หนึ่งต้องทำงานเชิงรุกมากขึ้น
ครับ อืม
นะครับประชาสัมพันธ์
ครับ
นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย นะครับปี 40 ต้มยำกุ้งเกิด
อืมอืม
แต่สหกรณ์ยังอยู่นิ่งเลย เพราะว่า 1,700 กว่าล้านในกลุ่มสหกรณ์เนี่ย
ครับ
แข็งแกร่งมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอุดมการณ์คุณค่าสหกรณ์ดีมาก
ครับอืม
นะครับ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
AEC มาเราก็มีภูมิคุ้มกัน
ครับ
นะครับอะไรมากระทบก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืมอืม
นะครับแต่สมาชิกของเราก็ต้อง มีการยึดตามหลักอุดมการณ์สหกรณ์ทั้ง7ตัวอย่างที่บอก
ครับ
ครับผม
สุดท้ายครับอาจารย์อยากให้ท่านอาจารย์ได้ฝากเชิญชวนโดยเฉพาะสมาชิกใน ราชภัฏอุดรธานีของเรา ได้หันมาออมกันบ้างครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ
ครับผมในฐานะประธานกรรมการชุดที่ 5 อาจารย์สุพจน์สกุลแก้วขอให้ท่านได้เชื่อมั่นว่า คณะกรรมการจะบริหารเงินของท่าน จะ หาดอกผลให้กับท่านได้เยอะๆนะครับจึงขอฝากทุกท่านเรียนเชิญสหกรณ์สมาชิกทุกท่าน นะครับไปเรียนเชิญ บุคลากรที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกให้มาสมัครสมาชิกเยอะๆเพื่อได้เพิ่มทุนเพิ่มบริการนะครับซึ่งแผนในอนาคตเราก็จะเพิ่มเรื่องของฐานสมาชิกเพิ่มเรื่องของ บริการทางการเงินต่างๆให้ครบถ้วนดังนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคง ให้ความอนุเคราะห์สมัครนะครับเก็บเงินแล้วมาสมัครกับสมาชิกสหกรณ์ของเรานะครับและเชื่อมั่นว่า มีความมั่นใจมีศักดิ์ศรีมีความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็เป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งที่มหาลัยได้จัดให้ท่านได้มีความเป็นอยู่ที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ครับผม ครับคุณผู้ชมครับนี่คือสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีภายใต้การบริหารงานของท่านอาจารย์สุพจน์สกุลแก้ว ประธานชุดที่ 5 หรือสมัยที่ 5 นะครับท่านบอกว่าการออมนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ AEC จะเข้ามาผลกระทบจะเป็นอย่างไรนะครับ กลุ่มของสหกรณ์นั้นก็ยังสามารถดำรงอยู่ได้ภายใต้ปรัชญาหรือภายใต้หลักการของสหกรณ์เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ บุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีใครที่ยังไม่เป็นสมาชิก หลังจากเสร็จบันทึกนี้ผมจะไปรับเงินปันผล
ครับผม
<laughs> อย่าอิจฉาผมนะครับคุณผู้ชมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์สุพจน์สกุลแก้วเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ ครับ
ที่ได้ให้ความกรุณามาถ่ายทอดความรู้ทางด้านสหกรณ์ออมทรัพย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับอาจารย์ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการรอบรั้วราชภัฏหมดเวลาแล้วนะครับสัปดาห์หน้าผมจะนำคุณผู้ชมไปชมภารกิจด้านใดของมหาวิทยาลัยต้องติดตามเช่นเคยนะครับขอขอบคุณบริษัทโฮมเคเบิลทีวีและคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมวันนี้ผมธีทวัฒน์สิงห์อสริพร้อมทีมงานรอบรั้วราชภัฏต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ